มค่ะ
อ่ะไปไหนต่ออ่ะ
ไปเรื่องราวของคุณวุ้นเส้นไง
เตรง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 พักเรื่องลิเกไปวุ้นเส้น
ใช่เพราะว่าเมื่อวานมันมีซีนใหญ่โอ
ค่ะ ใช่
้
นี่รำแบบงี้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 
ค่ะ โอ้
กล้องจับแทบไม่ทันคุณผู้ชมแล้วถ้าตอนดูสีหน้าท่าทางตอนรำของคุณพี่วุ้นเส้นนะ
เขาแบบตั้งใจมาก
นี่ต้องบอกเลยว่าลูกรักของพระแม่ลักษมี
อืม ค่ะ
ประทานความปังให้ชีวุ้นทุกมิติไปเลยคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ค่ะเจ้าตัวก็เลยจัดมาสักหนึ่งแมตช์ความปังให้บันเทิงไทยรัฐ
อ๋อ ค่ะ อืม
ทั้งรำถวายพระแม่โชว์ไปเลย
ค่ะ
รวมไปถึงตัวเลขมงคลคุณผู้ชมคะนี่สร้างมากับมือพระแม่ลักษมีองค์นี้ครบ1
โอ้
ปีแล้วไปดูบรรยากาศหน่อยค่ะขนลุกวาบเลยนะ
อืม โอ้โห
คุณ ดูลีลาอ่อนช้อยแล้วก็หลายคนบอกว่าโอ้โหสีหน้าแววตาของพี่วุ้นเนี่ยบางช่วงจังหวะเนี่ยคือเหมือนแบบสื่อสารกับองค์พระแม่เลยคุณผู้ชม
โอ้โหแล้วแบบจัดเต็มมาก อืม ตั้งใจมาก
ถูกต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังไอ้บวงสรวงเมื่อวานนี้นะคือเขารำกัน2รอบนะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
และมีช่วงที่พี่วุ้นเส้นเนี่ยรำกับพี่ๆนางรำเนี่ยนะคะ
อืม
แล้วก็มีจังหวะที่พี่วุ้นเส้นเนี่ยรำถวายพระแม่คนเดียวด้วยและสังเกตดีๆช่วงที่รำถวายเนี่ยในช่วงนี้
ค่ะ สวยนะ อืมๆ
ตอนที่พี่วุ้นรำคนเดียวคุณผู้ชมนักข่าวในงานอุ้ยพากันแบบว่าซุบซิบซุบซิบไม่ได้จะนินทาเลยนะบอกว่าอุ้ยวุ้นเส้นพลิ้วแปลกๆเพราะว่าอะไรดูเป็นหนึ่งเดียวกับเพลงคล้ายเหมือนกับว่ามีพลังอะไรบางอย่างที่แบบว่าการรำเนี้ยคุณดูขลังมากนี่ไปซ้อมตั้งแต่เมื่อไหร่เอาจริงๆทำไมมันแบบดูเป๊ะดูมีพลังมากขึ้น
อ๋อ อืม อืม ค่ะดูจังหวะจะโคนอะเนาะเออ
ใช่แล้วชุดของพี่วุ้นเส้นนี่นะคุณผู้ชมแอบเมาส์มานิดนึงตอนรำเสร็จพี่แกบอกว่าหนักมากนะชุด
ค่ะ อืม
เครื่องเพชรฟังดีๆคุณผู้ชมเอาสมฐานะเลย
ดูอยู่
16 ล้าน
โอ้โฮสร้อยกับตุ้มห
จัดเต็มขนาดนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่แจ๊คนอนอยู่คืนก่อนพระแม่เข้าฝันทีมงานบอกว่าอยากได้ชุดเอาประมาณนี้นะ
ู กำไลอีก ค่ะ อ้าวเหรอ จริงเปล่าเนี่ย
สังเกตสีชุดของพี่วุ้นเส้นสิแล้วก็ชุดของพระแม่ที่เรากลับเข้าไปเก็บภาพตั้งแต่ตอนกลางวันคุณผู้ชมสีเดียวกันเด้นี่ไง
เออ เออจริง
สีทองทองเนี่ยคุณผู้ชม
มันเป็นสีทองๆอ๋ออุ๊ยแต่องค์นี้สวยจริงนะ
ใช่เพราะว่าพระแม่มาเข้าฝันไงนะคะ เรียกได้ว่าคืนที่ผ่านมาเนี่ยพี่วุ้นของเราก็ตั้งใจจัดเต็มความสวยมาให้พระแม่จริงๆแล้วก็ช่วงที่กระซิบขอพรพระแม่หลายคนอยากรู้อีกความรักก็ได้ไปแล้วพี่วุ้นจะขออะไรพี่วุ้นบอกว่าปีนี้ขอหวังยอดธุรกิจไม่เยอะเท่าไหร่
อืม ค่ะ อ้อ ค่ะ
ขอสัก1,000 ล้านเท่านั้นเองพระแม่ต้องช่วยลูกนะคะสาธุคุณผู้ชม
เฮ้ย อืม
แล้วก็ตามสัญญาคนปังๆอย่างชีวุ้นต้องพาเรากับคุณผู้ชมบันเทิงไทยรัฐปังไปด้วยกันค่ะนี่
ค่ะ อุ๊ยปังมาก
ไม่รู้ครั้งแรกในชีวิตหรือเปล่าได้เห็นเป็นบุญตาวุ้นเส้นจุดธูปตัวเลขค่ะคุณผู้ชม
จริง เฮ้ยเอาจริงๆรู้จักวุ้นเส้นมายาวนานมาก
นี่ ให้เฉพาะบันเทิงไทยรัฐเป็นพิเศษ
ไม่เคยจุดมาก่อน
ระหว่างจุดก็หันมาขำกันนักข่าวด้วยนะเพราะเขาไม่เคยทำจริงๆคุณผู้ชมแล้วบอกว่าเธอฉันเหมือนเจ้าแม่เลยอะ
เออๆ
<laughs> และเลขที่จดขึ้นมาได้นะจุดขึ้นมาได้ก็คือ
<laughs> เอ็นดู ค่ะ อุ๊
831
อืม
831อ่ะไปฟังคนสวยกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะเรารู้สึกว่าท่านให้พลังเรามาด้วยแหละอะไรเงี้ยแล้วก็เพราะว่าเอาตรงมันร้อนมาก ทุกคนรู้ว่าอากาศที่นี่ร้อนมากเราชุดวุ้นก็แบบค่อนข้างแบบแน่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอรำก็รู้สึกว่าเบาๆไม่ได้อะไรเวลาที่รำหรือเวลามาไหว้พระแม่หรือทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ออกไปก็จะรู้สึกว่าแบบ ดูแบบสดใสดูตื่นขึ้นจากบางทีเหนื่อยๆแล้วแบบพอไหว้แล้วแบบมีพลังขึ้นอะไรเงี้ย ก็เหมือนมีกำลังใจแหละ
อื
คิดในแง่บวกคุณผู้ชมเราเสริมกำลังใจเสริมพลังความเชื่อของเราเนาะ
ม ค่ะ ค่ะ
ปิดท้ายกันที่เรื่องความหวานกรุบหน่อยดีกว่าของพี่วุ้นเส้นกับคุณนิกสุดหล่อนะยืนยันความหวานว่าอุ้ยหวานออร์แกนิกนะจ๊ะไม่ต้องแต่งเติมไม่ได้หวานเอาคอนเทนต์ค่ะส่วนเรื่องงานแต่งที่หลายคนเท้าคางรอแล้วนะเห็นว่าอยากแต่งปีนี้แต่ก็ต้องรอความพร้อมเรื่องฤกษ์งามยามดีก่อน
อืม โอ้ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ธีมคิดไว้ในใจเยอะแยะเลยอยากจะเป็นธีมที่แบบว่าไม่เอาที่แบบว่าซ้ำคนอื่นไม่เอาที่แบบคนอื่นจัดมาแล้วแต่ก็ไม่อยากพูดเยอะ
เออ ค่ะ อืม
เพื่อนเจ้าสาวที่กลัวจะไม่พร้อมนะจ๊ะชีวินบอกเลยว่ารอให้ชัวร์ก่อนเดี๋ยวฉันจะประกาศให้แน่ๆไม่ต้องห่วงนะจ๊ะพวกเธอสวยทันแน่นอน
อืม โอ้โฮนะคะรอไปงานแต่งเขาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็วนกลับมาที่ตัวเลขนิดหนึ่งนะคะ
831
ที่คุณวุ้นจุดได้อืม
ใช่มันตรงกับเลขที่เชอรี่ไปเสี่ยงเซียมซีที่ศาลหลักเมืองได้คือเลข13
ค่ะ อา
แล้วมันคุ้นๆอีกพี่แจ็คฝันอะไรเมื่อคืนเล่า
โอ้เล่าได้ใช่ไหมคะเมื่อคืนประมาณตี
ได้
4จำได้
ตี 4แล้วนะ
ตื่นมาเพราะว่าต้องเข้าห้องน้ำแล้วก็เอ๊ะทำไมเหมือนฝันว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะมีคนมาเสียชีวิตที่บ้านหลังเก่า
ค่ะ ค่ะ บ้านคุณเลขที่อะไร ว้าย
83จริงๆอันนี้คือขนลุกจริงๆเราก็แบบเรายังจำไว้เลยอะ
เดี๋ยวนะ มีเสียชีวิตกี่คน
เท่าที่จำในฝันมี2คนแล้วก็ในฝันน่ะอันนี้คุณผู้ชมอันนี้เป็นความเชื่อนะเรายังไปจับหน้าแบบอันนี้เขาเสียเหรอในฝันน่ะแล้วก็แบบเป็นผู้ชายคนนึงผู้หญิงคนนึงแล้วนอนคว่ำหน้านะ
มี 2คน อ๋อ อ๋อ อุ๊ยตาย อ๋อ อุ๊ยนอนคว่ำด้วยเอาแล้วเอาแล้ว
เออ แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเลยนะคะ
ค่ะ